เฮ้ยทำตัวตามสบายสบายเลยนะเพื่อน
เหรออ๋อ ได้เลย
อ้าวเด็กๆ
เฮ้ยไหว้พ่อฉันหน่อยสิ
สวัสดีครับพ่อ
ดีครับพ่อ
เอาดิพ่อซื้อไอศครีมมาฝาก
พวกแกมาบ้านฉันแล้วไม่ให้เกียรติพ่อฉันอย่างนั้นเหรออย่าหวังเลยว่าจะได้กินไอติมอร่อยๆ กินอันอื่นต่อดีกว่า นี่ นั่งเลยนั่งเลยบ้านเราเอง
โห บ้านนายอ่ะใหญ่จังนายอ่ะน่าจะพาเรามาตั้งนานแล้วนะเนี่ยบอมบี้
เฮ้ยทำตัวตามสบายสบายเลยนะเพื่อน
เหรออ๋อ ได้เลย
เฮ้ยฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนายไม่ต้องชิลเหมือนอยู่บ้านนายก็ได้เฮ้ยเอาขาลงกับเพื่อน เดี๋ยวพ่อจะเห็น
อ๋อ
อ้าวเด็กๆมาเล่นกับบอมบี้เหรอลูก
เอ้าคุณพ่อมาพอดีเลยเฮ้ยไหว้พ่อฉันหน่อยสิ
สวัสดีครับพ่อ
ดีครับพ่อ
เอาดิพ่อซื้อไอศครีมมาฝาก แบ่งเพื่อนกินนะลูกเอานี่ลูกแบ่งกันกินนะกินมุมมามนะ กินที่นี่นะลูกพ่อไปทำงานแล้วไปแล้ว
อ้าวไปล้างมือก่อนสิก่อนจะกินน่ะ พวกแกมาบ้านฉันแล้วไม่ให้เกียรติพ่อฉันอย่างนั้นเหรออย่าหวังเลยว่าจะได้กินไอติมอร่อยๆฉันจะโซยคนเดียวหมดนี่แหละ เฮ้ยหมดแล้ว กินอันอื่นต่อดีกว่า
เฮ้ย
เอาบอมบี้ ทำไมไอติมหมดแบบนี้อะ
บอมบี้ นี่นายกินคนเดียวหมดเลยเหรอ
เออใช่กินหมดแล้วอ่ะ
ทำไมนายทำแบบนี้อะ
ก็มันอร่อยอ่ะฉันก็เลยกินคนเดียว
เกิดอะไรขึ้นนี่ลูก
เอ้าคุณพ่อ ก็ผมหิวเนี่ยครับคุณพ่อ ผมอยากกินคนเดียวอ่ะเพราะว่ามันอร่อย
พ่อบอกแล้วไม่ใช่เหรอบอมบี้ให้แบ่งกันกินน่ะไอติมก็ออกจะมีตั้งเยอะทำไมหนูไม่แบ่งคนอื่นบ้างอะลูกกินคนเดียวแบบนี้น่ะไม่เห็นแก่ตัวรู้ไหมลูกถ้าหนูทำแบบนี้ไปเรื่อยๆน่ะ แล้วหนูอ่ะจะไม่มีเพื่อนนะ
คุณน้าอย่าว่าบอมบี้เลยนะครับ พวกผมก็ไม่ได้ถือสาบอมบี้หรอกครับ
ถึงใครจะว่าบอมบี้อ่ะเขาเป็นคนไม่เต็มเต็ง กระเลวกระลาดแต่เขาอ่ะก็เป็นเพื่อนพวกผมนะครับ
ขอบคุณพวกนายมาก ต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
เอา เข้าใจก็ดีแล้วนะบอมบี้เอา ไปซื้อไอติมเพิ่มเลยลูกเดี๋ยวพ่อเอาตังค์ให้เรียนเข้าไว้นะลูกเอาเดี๋ยวพ่อให้เงินไปซื้ออีกนะลูก ไปซื้อไอติมกัน
ไป
พอไม่มีตังก็ไปขโมยมาจากวัดกุฏิหลวงตานั่นแหละที่เรียกว่าทางลัดมะม่วงมะพร้าวนี่แหละที่ผมต้องการนักจนแม่มาบอกพระจะทำโทษพระจะทำโทษอย่างหนักระวังจะกลายเป็นเปรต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 ระวังจะ